งามรุ่งเรืองบรรเจิดจับตาลึกซึ้งแปลก เพียงแรกแลบันดาลปิติเออพ้นพันนา เห็นลีลาพาใจ ให้เย็นระงับ นิ่ง ทุกทุกสิ่งรอบกายกลับกลาย พิรมสิ้น ความไร้มนทินอันอยากเปรียบปานความสรานวิมล แห่งผู้รู้สุดแห่งยอดครูองค์สัพพัญญูเอ ความซับซ้อนโอรานที่มีที่เป็น อยู่ ครวญคิดดูเหมือนไร ผู้อาจยังรู้สิ้นแล้ว แม้พบปราชญ์ผู้แพรวปัญญาแสนเรื่องรอง ได้เรียนลองไตรตรองนานชา รู้จำภาย เพียงผู้ใดเป็นนายแห่งปัญญา จึงกาดกล้าท่วงทันสัจจะนั้น เลิศยิ่งสามัญปัญญาพระพุทธ ส่อง กลางหนทางวิบากยังมี
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่คือรายการดังตฤณวิสัชนา ผมดังตฤณมาตอบคำถามให้คุณเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง และเพื่อจะทักทายไถ่ถามเข้ามาในรายการให้เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฮาวฟาบุ๊ค นะครับ ช่วงนี้หลายคนก็อาจจะงงๆนะครับว่าเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน หรือว่าฤดูหนาวกันแน่เอาเป็นว่าถ้าร้อนก็อาบน้ำ ฝนตกก็กางร่ม หรือหนาวหน่อยก็หาผ้ามาห่มก็แล้วกันนะครับ ปรับตัวตามธรรมชาติกันไป ไม่ต้องคิดมาก เอาละมาดูคำถาม แรกกันสำหรับคืนนี้นะครับ ของคุณ Loveless Prince เวลาทำสมาธิจะเกิดความรู้สึกนิ่งสงบสลับกับฟุ้งซ่าน ซ้ำไปซ้ำมาเข้าๆออกๆถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าทำมาถูกทางไหมครับ แล้วบางครั้งตอนออกจากสมาธิแล้วก็รู้สึกซึมๆไม่ก็รู้สึกตึงจนเครียด อยากทราบว่าจะแก้สภาวะแบบนี้ได้ยังไงครับขอบคุณ เอาตรงคำถามแรกก่อนที่ว่า เกิดอาการสลับกันระหว่างรู้สึกนิ่งสงบกับฟุ้งซ่านซ้ำไปซ้ำมานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนณเวลาที่จิตยังไม่ตั้งมั่น หรือแม้ว่าจิตตั้งมั่นต่อให้ได้ถึงฌานแล้วนะฮะ จิตก็จะมีอาการแบบนี้ให้ดูเสมอนะครับ เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ เราเราต้องบอกว่าไม่ได้เกิดกับคนที่เล่นสมาธิเท่านั้น ไม่ได้เกิดกับคนที่ฝึกสมาธิเท่านั้นแต่เกิดกับทุกคนบนโลก เพราะว่า จิตเนี่ยนะมันมีความ เอ่อเป็นธรรมดาอยู่อย่างหนึ่งคือนะเอ่อ เอาเอาเอาพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันตามที่เขา บอกกันตามตามหลักการทางวิทยาศาสตร์นะสมองมีคลื่นไฟฟ้าแล้วคลื่นไฟฟ้าเนี่ยก็ส่งออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นคลื่นไฟฟ้าที่มีระเบียบหรือว่าไม่มีระเบียบนะถ้าไม่มีระเบียบหน่อยก็เรียกว่าเราจะรู้สึกถึงความกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงไม่ค่อยเป็นระเบียบนะก็ก็คือฟุ้งซ่านนั่นเองมันทำให้เราคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้จริงๆมันก็คือเอ่อถ้าว่ากันทางกายก็คืออาการ นะของสมองอย่างหนึ่งนะครับมันไม่มีทางที่จะสงบอยู่ได้ตลอดเวลาหรือว่ามีความเรียบมีความเป็นระเบียบอยู่ได้ตลอดเวลา ลักษณะอย่างนี้แหละที่ทางพุทธเราเอาไว้ดูว่านะเดี๋ยวมันก็ฟุ้งเดี๋ยวมันก็สงบ เห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงนะความไม่เที่ยงเนี่ยไม่ใช่ว่ามีลักษณะตายตัวแบบใดแบบหนึ่งให้ดูนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะนอกตัวหรือว่าในตัวเราสามารถมองเห็นความไม่เที่ยงของลักษณะที่เกิดขึ้นกำลังปรากฏอยู่ได้เสมอแม้กระทั่งในเวลานั่งสมาธิเนี่ยคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด หรือหลักการทำสมาธินอกแนวพุทธเนี่ยนะบางทีเขาจะบอกว่าให้บังคับจิตให้สงบให้บังคับความฟุ้งซ่านให้ระงับลงนะทางพุทธไม่เอานะไม่เอาแบบนั้นทางพุทธเนี่ยจะเอาแค่ สิ่งที่เกิดขึ้นตามจริงเพื่อให้เกิดการยอมรับตามจริงพอยอมรับตามจริงปุ๊บนั่นแหละสติมันเกิดแล้วนะครับแล้วสติเจริญขึ้น ตอนที่เราสามารถที่จะเห็นได้เรื่อยๆ ด้วยอาการยอมรับตามจริงไม่ไปต่อสู้ในขณะเดียวกันก็ไม่ไปต้อนรับขับสู้นะครับว่า ความฟุ้งซ่านมันจะมาเมื่อไหร่ความฟุ้งซ่านมันจะหายไปเมื่อไหร่เราไม่สู้แล้วก็ในขณะเดียวกันนะไม่ ไปให้การสนับสนุนด้วย ในที่สุดเราก็จะเห็นว่า ทั้งความฟุ้งและความสงบมันมามาไปไปขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยอะไรถ้าฟุ้งซ่านก็คือมีความปล่อยใจมีอาการที่จิตเนี่ยไม่สามารถโฟกัสอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะแต่ถ้าหากสงบก็หมายความว่ามีเหตุคือใจของเราเนี่ยไปอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ นะเราก็เห็น ความเป็นอย่างนั้นแหละ เห็นว่าไอ้ความเหตุของความเป็นแบบนั้นเนี่ยมันไม่สามารถทนอยู่ได้ตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่สมบัติที่แท้จริงของใคร มัน มีการปรุงแต่งสืบต่อกันมา ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ปรุงมีความปรุงแต่งทางใจไปในทางสงบโดยมากไปในทางเรียบง่ายโดยมากเป็นไปในทางที่คิดอะไร อยู่กับสิ่งเดียวนะแบบเรียบง่ายนั่นก็เป็นเหตุของสมาธิแต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ว้าวุ่นกระสับกระส่ายคอยแต่จะฟังคอยแต่จะดูอะไรที่มันปรุงจิตให้วุ่นวายอย่างนี้ก็มีคลื่นความฟุ้งซ่านสะสมอยู่เยอะนะฮะแล้วก็มาปรากฏใน สมาธิอย่างชัดเจนนี่แหละ เวลาที่เราตั้งใจจะดูลมหายใจเวลาที่เราตั้งใจที่จะบริกรรมอะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่ได้ไม่นานแล้วเดี๋ยวคลื่นความฟุ้งซ่านที่สะสมไว้มันก็จะผลักดันตัวเองออกมานะให้ปรากฏความฟุ้งซ่านปรากฏมากความสงบปรากฏน้อยแต่ถ้าหากว่าเราฝึกสมาธิไปเรื่อยๆแล้วใช้ชีวิตประจำวันสอดคล้องกับความเป็นสมาธิ เราก็จะรู้สึกว่าความสงบเนี่ยมันมาบ่อยกว่าความฟุ้งซ่าน แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นาน กว่าปกติที่ที่ผ่านมาในชีวิตนะอันนี้ก็จะเป็นผล พูดง่ายๆก็คือว่านะสรุปคำตอบตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยพูดยาวหน่อยนะ เอ่อเวลาทำสมาธิอย่าไปตั้งใจว่าจะให้มันสงบ อย่าไปตั้งใจว่าจะให้ความฟุ้งซ่านมันระงับลงไปมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยว่าเราสั่งสมความฟุ้งซ่านมามากแค่ไหนแล้วก็สั่งสมเหตุแห่งสมาธิมามากเพียงใดนะครับมันจะปรากฏสลับกันไปสลับกันมาตามเหตุปัจจัยที่เราสั่งสมไว้นั่นแหละส่วนคำถามที่ว่า ออกจากสมาธิแล้วรู้สึกซึมซึมหรือไม่ก็รู้สึกตึงจนเครียด มันมาจากอะไร อาการซึมเนี่ยนะก็มาจาก การที่เรา ยังมีกำลังไม่ทรงตัวยังไม่ตั้งมั่นนะมันยังไม่ได้ความสดชื่นจากสมาธิถ้าหากว่านั่งสมาธิไปนานพอมีประสิทธิภาพมากพอได้ผลมากพอนะร่างกายมันจะมีความสดชื่นจากการหลั่งสารอะไรดีๆออกมานะครับส่วนจิตใจก็จะมีความเบิกบานจากอาการที่ คือเป็นสมาธิถ้าจิตเป็นสมาธิเนี่ยนะมันจะเปิดมันจะมันจะกว้างออกมันจะมีความเบามันจะมีความใสซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดความสดชื่นให้เกิดความเบิกบานไม่เสื่องซึมนะฮะถ้าหากว่าเสื่องซึมก็อย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งไปมองว่าเราทำผิดหรือว่าทำถูกเอ่อให้มองว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะการที่เราไปออกแรงหรือว่าไปพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดานะตอนที่สมาธิมันยังไม่เบ่งบานตอนที่ ร่างกายยังไม่หลั่งสารอะไรดีๆออกมาเนี่ยต้องมีสภาพของคนที่ทำอะไรมาเหน็ดเหนื่อยเป็นธรรมดานะครับ ส่วนอาการตึงจนเครียดเนี่ยอันนี้นี่แหละคือ ปัญหาหรือว่าเป็นโจทย์ที่เราต้องมาตีให้แตกนะครับขอให้สังเกตว่าการทำสมาธิของเราเนี่ยมันมีอาการจดจ่อมากเกินไปหรือเปล่ามันมีอาการฝืนบังคับตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าเรามีความเต็มใจทำสมาธิแค่ไหนลองสังเกตตัวเองง่ายๆเลยนะถ้าหากว่ามีอาการเต็มใจทำสมาธิมีอาการสดชื่นมีอาการสบาย จะ ไม่ไม่เครียดนะมันจะมีตรงข้ามเลยคือจะมีอาการที่ว่าถ้า เครียดมาทั้งวันถ้าสั่งสมขยะทางอารมณ์มาทั้งวันเนี่ยเหมือนกับมันจะหายไปหมดเหมือนกับอะไรที่มันเกลอะกรังอยู่ในหัวหรือว่ากลางอกเนี่ยมันจะหลุดลอยออกไปนะถ้าทำมาถูกทาง ขอแนะนำนะครับว่าวิธีสังเกตง่ายๆเลยสังเกตบ่อยๆว่าฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็ทั่วทั้งใบหน้าของคุณเนี่ยมันมีอาการตึงขึ้นมาเมื่อไหร่มีอาการเครียดขึ้นขึ้นมาเมื่อไหร่มีอาการเกร็งขึ้นมาเมื่อไหร่มีอาการงองงุ้มขึ้นมาเมื่อไหร่นะไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของสามจุดใหญ่นี้คือฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็ทั่วทั้งใบหน้ามันจะมีอาการเครียดมันจะมีอาการเกร็งขึ้นมานะถ้าหากว่าคุณสามารถรับรู้ณจุดที่มันเกิดขึ้นแล้วผ่อนคลายให้มันมีความสบายออกไปคุณจะรู้สึกว่า มีสติมีความรู้ตัวและมีความพร้อมที่จะ รู้อย่าง ผ่อนคลายนะแล้วพอออกจากสมาธิเนี่ยแทนที่จะเครียดนะความ เครียดหรือว่าอารมณ์ที่มันเป็นขยะทั้งหลายที่สั่งสมมันตลอดวันมันจะพลอยหายไปด้วย เอาแค่สังเกตอย่างนี้แหละพูดง่ายๆนะช่วงแรกๆเนี่ย อาจจะเอาตรงนี้เป็นหลักเลยก็ได้ดูว่าฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็ใบหน้าส่วนไหนมันเกร็งมันขมวดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับพอรู้ก็ให้มันมันเกิดการคลายซะพอคลายรู้สึกสบายตัวแล้วค่อยไปดูลมหายใจใหม่นะฮะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในช่วงแรกๆแล้วจะรู้สึกเลยว่าอาการเครียดหลังจากออกจากสมาธินะมันหายไป คำถามของคุณ Sense Maker สวัสดีครับเวลาหัดทำสมาธิหรือเดินจงกรมตามที่รู้มา เราควรจะรับรู้ตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะหายใจหรือก้าวเท้าแต่เวลาที่ทำผมรู้สึกว่ามันเป็นการคิดไม่ใช่การรู้ เหมือนกับความคิดท่องพุทโธ ท่องก้าวย่างเหยียบ มันเหนือเหนือนำนำในหัว เลยทำให้รู้สึกว่าเราไม่ไม่ได้รับรู้ตามจริง แต่เรากำลังสั่งหรือท่องอะไรสักอย่าง มันตื้นๆและบางทีก็เครียดทำก่อนนอนเวลา ทำก่อนนอนเล่นเอานอนไม่หลับเลยทีเดียวจะทำยังไงดี เริ่มต้นขึ้นมานะเวลาที่ เราจะ รับรู้ความจริงเนี่ยอย่าไป กะเกณฑ์ ว่าจะต้องรู้ยังไงถึงจะถูกนะถ้าทำอย่างนี้ถึงจะผิด การที่เราไปคอยจับผิดตัวเองหรือว่าไปคอยหมั่นถามตัวเองว่านี่กำลังรู้อยู่หรือว่ากำลังคิดไปเองนะตัวนั้นแหละที่จะตัวความกังวลนั้นแหละที่จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าวิจิกิจฉาหรือความสงสัยอันเป็นตัวถ่วงไม่ใช่ตัวทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้าของสตินะครับ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเกิดความรู้สึกถึงอาการวิจิกิจฉาเนี่ยมันมีอาการสงสัยมันมีอาการกังวลว่านี่เรากำลังคิดนี่เราไม่ได้กำลังรู้นะเอาตัวนั้นก่อนเลยตัวนั้นเป็นอันดับแรกเลยนะเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของการเจริญสติของเราณเวลานั้นเลยนะครับ วิธีรู้วิจิกิจฉาที่ถูกต้องก็คือให้มันยอมรับไปว่ามันเกิดความสงสัยขึ้นมามันเกิดอาการไม่สบายทางกายขึ้นมานะคือมันมีความไม่สบายใจทางใจขึ้นมาก่อนแหละแล้วเสร็จแล้วก็จะตามมาด้วยความรู้สึกอึดอัด มีอาการเกร็งมีอาการฝืนทางกายนี่แหละมันถึงเป็นเหตุแห่งความเครียดอย่างตอนที่เราไปพยายามทำก่อนนอนเนี่ยนะยิ่งมีความสงสัยยิ่งมีความฝืนยิ่งมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดหรือเปล่าเนี่ยนะมันก็ยิ่งทำให้แทนที่จะนอนอย่างสบายๆกลายเป็นการ ตาค้างไปนะตาค้างด้วยความสงสัยถึงแม้ว่าเปลือกตาจะปิดแต่ว่าตาตาในเนี่ยมันยังเหมือนกับเบิกโพลงอยู่นะมันเหมือนกับยังแข็งอยู่ก็เลยเป็นความเป็นเหตุแห่งความเครียด ถ้าหากว่าเราหายใจนะ บอกตัวเองตอบตัวเองถูกนี่หายใจเข้าอยู่ นะนี่หายใจออกอยู่ อย่าไปคิดว่าผิดหรือถูก ให้คิดว่าเนี่ยเรารู้แล้วจริงๆ ว่ากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกจากนั้นเนี่ยนะมันจะมีความฟุ้งซ่านตามมายังไงมันจะมีความปั่นป่วนรวนเรตามมายังไงไม่ต้องสนใจสนใจแค่ว่าเราสามารถยอมรับตามจริงได้หรือเปล่าว่าขณะนั้นกำลังมีความปั่นป่วนรวนเรมันมีความฟุ้งซ่านตามหลังจากการรู้สึกถึงลมหายใจมาถ้าหากว่าสามารถรับรู้ได้ตามจริงว่าหายใจเสร็จแล้วฟุ้งซ่านนั่นให้ชมตัวเองว่าสามารถรู้ตามจริงนะแม้แต่กระทั่งว่าสงสัยว่าเอ๊ะนี่กำลังทำผิดหรือทำถูกอยู่นั่นก็ให้ชมตัวเองว่านั่นแหละถูกแล้วรู้รู้ถูกต้องตามจริงแล้วนะครับ คำถามต่อมานะ ของคุณอนานอนานอน ยิ่งชน ขอขอขอโทษนะถ้าหากว่าอ่านผิดนะครับมีปัญหาเรื่องลูกค่ะ กำลังเห็นกงจักรเป็นดอกบัวความคิดบิดเบี้ยวยังไงไม่รู้ค่ะยกแม่น้ำทั้งห้าก็แล้วก็เหมือนเดิมน้องอายุสิบห้าค่ะเป็นผู้ชาย เรื่องลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่ เอ่อบางทีนะ อยากอยากให้ทำใจอย่างนี้ก่อนว่าเป็นอนัตตาภายนอกคือแม้แต่อนัตตาภายในอันได้แก่กายใจของเราเองเราก็ไม่สามารถควบคุมได้อยู่ตลอดเวลาให้ได้อย่างใจ การที่จะไปควบคุมอนัตตาภายนอกให้ได้อย่างใจมันยิ่งเป็นเรื่องเหลือวิสัยนะครับขอให้คิดอย่างนี้ก่อนเป็นอันดับแรกอย่างน้อยมันจะได้บรรเทาความรู้สึกห่วงกังวลหรือว่าผูกยึดว่าจะต้องเอา ให้ลูกได้ดีท่าเดียวนะฮะ อันดับที่สองก็คือเราต้องมองตามจริงนะครับว่าโลกสมัยนี้มันเต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้คนหลงผิดได้ง่ายแล้วก็ลูกในวัยสิบห้าเนี่ยนะเป็นวัยที่ จะว่าเด็กก็ไม่ใช่จะว่าโตก็ไม่เชิงนะเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากแล้วก็เป็นอะไรที่เรา ควบคุมได้ยากที่สุดนะเป็นเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ ขอให้วางใจใน เส้นทางกรรมของแต่ละคนก็แล้วกันขอให้มองนะครับว่าถ้าเขามาเป็นลูกของเราที่สนใจธรรมะมันก็ต้องมีหนทางมันก็ต้องมีทางถ้าใจเราเย็นพอนะต้องมีสักวันหนึ่งที่เขาจะเข้ามาถามเราเข้ามาหาเราพร้อมกับใบหน้าสงสัยว่าอะไรเป็นอะไรอยากรู้เรื่องไหนนะฮะก็ค่อยตอบเขาไปตามนั้นค่อยแก้ข้อสงสัยให้เขาไปตามนั้นการที่เราจะไปยัดเยียดทุกความรู้สึกที่ถูกต้องทุกความคิดที่ถูกต้องตูมเดียวนะในขณะที่เขายังไม่พร้อมจะรับหรือว่าเราเห็นอะไรผิดอยากจะให้เขาถูกทันทีเนี่ยมันเป็นภาวะ ที่เขาเรียกว่า น้ำเชี่ยวเอาเรือไปขวางนะครับ ขอให้ไปตามน้ำบ้างดีกว่าแล้วไปตามน้ำในลักษณะสังเกตว่าเมื่อไหร่ควรคัดท้ายเมื่อไหร่ควรที่จะ หักเลี้ยวซ้ายเมื่อไหร่ควรที่จะหักเลี้ยวขวา เวลาที่คุณสังเกตได้ถูกต้องเนี่ยนะคุณจะเห็นว่าใจของเรากับลูกเนี่ยมันสื่อสารตรงกันได้ใจเขามีอาการยอมฟังใจเขามีอาการที่จะเอ่อ เปิดปากถามเรานะแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่พร้อมที่จะถามเราเมื่อไหร่ที่เขาไม่พร้อมจะฟังเราด้วยความรู้สึกที่เราสามารถสัมผัสได้จากการเป็นแม่เป็นลูกกันเนี่ยนะอย่าเพิ่งพูดแต่ให้เอาน้ำเย็นเข้าลูบก่อนน้ำเย็นคืออะไรคือใจของคุณเองที่ไม่ร้อนไม่เร่งตัวเองให้พยายามเปลี่ยนผิดให้เป็นถูกในลูกทันที ขอให้ มองเถอะว่าให้เขาไปได้รับบทเรียนบ้างให้เขาไปมีความทุกข์บ้างอย่ามองว่าเขาจะต้องมีความสุขอยู่ตลอดเวลาหรือทำถูกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่านอกจากจะเป็นไปไม่ได้ในฝั่งของเขาแล้วมันยังทำให้ใจของคุณไม่สามารถสงบลงนะในเวลาที่ควรจะสงบด้วยการที่คุณไม่สามารถสงบนะแล้วมีความรุ่มร้อนอยู่ตลอดเวลาขอให้มองเถอะว่าใจแบบนั้นมันยิ่งทำให้คุณกับลูกเนี่ยมันห่างกันออกไปนะมีอาการห่างกันออกไปไม่ใช่ใกล้กันเข้ามา แล้วถ้าหากว่าสามารถเห็นว่าความเย็นเป็นสะพานเชื่อมระหว่างใจเขากับใจเรานะถ้าคุณสามารถสังเกตตรงจุดนั้นได้คุณจะพบว่าทุกคำที่พูดออกมาพูดออกมาอย่างเห็นว่าควรจะเป็นอย่างไรนะมันจะมีอาการสังเกตใจเข้าไปด้วยไม่ใช่สังเกตแต่ความอยากให้เขาได้อย่างใจเราท่าเดียวนะครับอันนี้คงตอบกว้างๆ เพราะว่าเรื่องเอ่อคำถามเกี่ยวกับคนอื่นที่เป็นอนัตตาภายนอกเนี่ยนะเป็นอะไรที่ตอบยากที่สุดเลยเพราะว่า เราเรา เราไม่มีอุบายอะไรหรอกนะไม่มีความแน่นอนอะไรหรอกที่จะไป พยายามทำให้อนัตตาภายนอกเนี่ยเป็นได้อย่างใจเรานะครับ คำถามของคุณ สุภางทิพย์ สวัสดีค่ะหนูมีเรื่องอยากจะขอคำแนะนำจากคุณดังตฤณหนูคิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะถามดีไหม แต่เพื่อการเดินทางและความเข้าใจที่ถูกต้องหนูถามดีกว่า พอดี เอ่อ อันนี้คำถามยาวหน่อยนะ ชีวิตของหนูมีครูทางธรรมห้าคนค่ะภายในสิบเอ็ดปีแต่สุดท้ายแล้วหนูก็ต้องมีปัญหากับครูทางธรรมตลอด ทั้งที่หนูไม่อยากจะมีปัญหาเลยหนูสวดมนต์และอธิษฐานตลอดว่าขอให้หนูได้เจอครูทางธรรมที่สอนตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้จริงอย่าให้หนูหลงทางอีกเลย อืม ทุกวันนี้หนูเลยไม่อยากเข้าหาใครอีกเพราะกลัวว่าสุดท้ายตัวเองจะต้องมีปัญหา กับครูทางธรรมคนต่อๆไปอีก หนูไม่อยากกลายเป็นคนเนรคุณค่ะหนูจะทำอย่างไรดีคะเพราะหนูก็อยากที่จะปฏิบัติธรรม ทางสัมมาทิฏฐิหรือแนวทางที่ถูกต้อง อ่าเอาคำถามนี้ก่อนก็แล้วกันนะเอ่อ คือเรื่องของ ครูทางธรรมเนี่ยนะจริงๆแล้ว เท่าที่ผมสังเกตมานะไม่ว่าจะในฐานะของศิษย์ในฐานะของนักเรียนนะในวาระแรกๆหรือในฐานะของคนที่ได้ให้คำชี้แนะกับคนอื่นมาบ้างเนี่ยนะครับก็อยากจะบอกอย่างนี้ว่า เอ่ออย่าคาดหวัง ว่าเราจะได้ ครูที่มาอุ้มหรือว่ามาแบกเราขึ้นฝั่งนี่อันนี้เป็นอันดับแรกที่จะต้อง ทำใจกันไว้ก่อนเป็นเบื้องต้นเลยนะเพราะว่ามนุษย์กับมนุษย์เนี่ยนะก็มี ความ มีกิเลสเหมือนเหมือนกันแหละนะคนที่เป็นครูไม่ใช่คนที่หมดกิเลสแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยความคาดหวังของเราที่ตั้งไว้กับคุณครูโดยเฉพาะครูครูที่เราเราให้ชื่อว่าเป็นครูธรรมะเนี่ยนะมักจะ มีค่าสูงพอๆกับหรือใกล้เคียงกับพระอรหันต์ซึ่งบางทีมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคนที่เป็นบรมครูผู้มีความ พร้อมจะสอนทั้งมนุษย์และเทวดาจริงๆมีแต่พระพุทธเจ้าซึ่งท่านก็ดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะครับล่วงลับไปแล้วสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือ ธรรมะหรือคำสั่งสอนของท่าน ยังมีให้อ่านอยู่ครบถ้วนเลยท่านเคยสอนอะไรไว้ท่านเคยบอกท่านเคยชี้แจงอะไรไว้บางทีนะถ้าหากว่าเราอยากได้ครูดีจริงเราต้องเข้าหาคนที่ดีที่สุดคนที่ประเสริฐที่สุดคนที่เหมาะจะสอนทั้งมนุษย์และเทวดามากที่สุดคือพระพุทธเจ้า เราต้องเราต้องมองนะว่าสิ่งที่ยังเหลืออยู่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือธรรมะของพระพุทธองค์เวลาที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยท่านบอกว่าขอให้ธรรมะของท่านเป็น ตัวแทน สืบ สืบต่อไปไม่ใช่แต่งตั้งให้ใครคนใดคนหนึ่งทั้งๆที่สมัยนั้นมีพระอรหันต์อยู่เยอะแยะเลยนะมีพระอรหันต์ที่สำเร็จอภิญญาทั้งหกประการนะครับเหมาะสมที่จะเอ่อเป็นใหญ่ในทางศาสนาเนี่ยท่านก็ไม่ได้ฝากฝังไว้เพราะว่าบุคคลเหล่านั้นยังไงก็ต้องดับขันธ์ คือมีอาการดับขันธ์นะสูญสิ้น ตามพระพุทธองค์ไป เหมือนกันแต่สิ่งที่จะยั่งยืนกว่าชีวิตมนุษย์ก็คือพระธรรมคำสอนซึ่งบัดนี้ก็ยังจารึกไว้นะอยู่ในรูปของพระไตรปิฎกนะฮะถ้าหากว่าเราตั้งความหวังไว้ว่าเราจะ ศึกษาศึกษาธรรมนะที่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์จริงๆด้วยการอ่านเอาเอง นะเบื้องในเบื้องต้นแล้วค่อยเอ่อสงสัยอะไรไปถามคนที่เราเห็นว่าเขารู้จริงเขาสามารถคลายความสงสัยของเราได้อย่างนั้นค่อยจะเป็นเหมือนกับ มีทั้งตัวเองเป็นที่พึ่งแล้วก็มีคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจหรือว่ามีคนอื่นคอยช่วยแก้ปัญหาให้ในจุดที่เป็นอุปสรรคติดขัดจริงๆแต่ถ้าเราหวังว่าจะมีใครสักคนนะเหมือนกับพระอรหันต์เหมือนกับพระพุทธเจ้าเป๊ะนะไม่มีปัญหากับเราเลยในฐานะของมนุษย์กับมนุษย์นะปัญหาระหว่างมนุษย์กับมนุษย์จะไม่มีเลยเนี่ย มันอาจจะเป็นการตั้งความคาดหวังที่สูงเกินไปสูงเกินสเปคของมนุษย์ธรรมดานะที่ยังมีชีวิตอยู่และไม่ใช่พระอรหันต์นะครับ ก็ สรุปง่ายๆก็แล้วกันว่าขอให้คาดหวังในธรรมะอย่าคาดหวังในตัวบุคคลนะครับ หลายคนที่ บอกว่าวันนี้ การฟังชัดเจนดีนะกับบางคนที่บอกว่า มีการ มีปัญหาในการรับฟังนะครับก็คงจะ เป็นเรื่องของนอกจากอินเทอร์เน็ตฝั่งของเราแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความสามารถหรือ power ของเซิร์ฟเวอร์นะของผู้ให้บริการคือ spreaker ดอท คอม นะครับบางทีมันเป็นช่วงแรกๆของเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมเต็มที่นะนี่เขาก็ยังไม่ได้โฆษณาเต็มที่นะก็ยังเป็นการบุกเบิกอยู่อยู่ในช่วงบุกเบิกนะฮะ ถ้าหากว่ามีคนเข้าไปเยอะๆเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นปัญหา ที่เขาไม่สามารถจ่ายมาได้ทันครบทุกคนแต่ส่วนใหญ่นะเท่าที่ ฟังมาจาก feedback นะครับถ้าหากว่าอินเทอร์เน็ตทางฝั่งของเรามีความ ฉับไวพอเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาก็ลองถามถามกันดูก็แล้วกันว่าอินเทอร์เน็ตของของใครตอนนี้ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะก็เอาเอาอันนั้นไว้ก่อน ก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่นะรายงานมาว่า สงสัยจะต้อง โหลดทีหลังนะครับก็คงก็คงต้องเป็นแบบนั้นเอาละคือ ผมผมขอบอกอย่างนี้ก็แล้วกันว่าจริงๆผมมี ความตั้งใจอยู่นะว่าจะให้ การ on air หรือว่าการ ใช้ใช้เสียงพูดเนี่ยในการในการสื่อสารระหว่างคุณกับผมเนี่ยนะครับ มีไปเรื่อยๆก็อาจจะ มีการพลิกแพลงรูปแบบกันบ้าง ตอนนี้กำลังดูดูอยู่นะครับอาจจะทำเป็นพอดแคสต์นะแล้วก็อาจจะมีช่องทางอื่นในการสื่อสารมากกว่านี้แต่ก็ต้อง ขออภัยในช่วงนี้ที่ยังมี ช่องทางเดียวทาง spreaker ดอท คอม นะครับเพราะว่า ถ้าทำช่องทางไหนไปแล้วเนี่ยมันต้องมีความแน่นอนมันต้องมีความชัดเจนเพราะว่าถ้าทำหลายๆช่องทางแล้วไม่มีความชัดเจนเดี๋ยวมัน เลยกลายเป็น ทำให้การรับรู้ของคุณคุณเนี่ยนะสับสนพร่าเลือนว่าตกลงผม ไปใช้เสียง กระจายเสียงที่ไหนกันแน่นะ การได้คุยกันมันก็เป็นเรื่องดีนะธรรมะหรือว่าการสนทนาธรรมตามกาลอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็เป็น เครื่องรับประกันว่าเป็นสิ่งปรุงแต่งจิตไปในทางที่เป็นกุศลนะครับแต่ว่าบางทีเรื่องของช่องทางในการสื่อสารกันเนี่ยเราก็ยังอาจจะติดขัดกันอยู่นะเพราะว่าผมเองก็เรียนให้ทราบตามตรงว่า ยังยังต้องทุ่มเวลาให้กับงานเขียนมากกว่าอย่างอื่นตอนนี้ พอ On air ไปเนี่ยก็มี คำชักชวนจากหลายทางมานะคือคือเรียนให้ทราบตามตรงว่าไม่ไม่ค่อยพร้อมจะออกจากบ้านเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่กำลังทำหนังสือหนักๆอยู่นะครับ ต้องหามรุ่งหามข้ามห้ามข้ามกัน คืนนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์ไปก่อนครับเหลือเวลาอีกแค่สิบวินาทีนะครับโอเคครับราตรีสวัสดิ์ครับขอให้มีความเจริญในธรรมกันทุกท่านครับ